เธอคิดว่าฉันอยากจะเลี้ยงเธอมากเลยหรือไง เลี้ยงเธอนี่ไม่ต้องใช้เงินเลยเหรอ ฮะ เธอเรียนทุกวันนี้เธอไม่ต้องใช้เงินเลยเหรอ ฉันทำงานทุกวันนี้ฉันก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
บอสครับ ผมว่าโครงการนี้น่าจะเสร็จภายในเดือนนี้แหละครับ
พี่สาวคะ พี่สาวคะ พี่สาวมาเป็นแม่หนูหน่อยได้ไหมคะ
นี่น้องเป็นใครเนี่ย มาอยู่ที่นี่ได้ไง ออกไปไกลเลยนะ
น้องคะ น้องมากับใครคะ น้องคะพี่ไปหาหน่อยได้ไหม
นี่เธอ ปล่อยเด็กออกไปเดินเพ่นพ่านแบบนี้ได้ไง อยากตกงานเหรอ
ขนมปังมานี่เร็ว
นี่เธอยังเรียนอยู่ใช่ไหม
เธอ บอสถามทำไมไม่ตอบ เป็นใบ้เหรอ
ใช่ค่ะ หนูยังเรียนอยู่ ตอนนี้เรียนปี2ค่ะ
แล้วทำไมไม่เรียนต่อล่ะ
พอดีว่าหนูต้องหาเงินเลี้ยงน้องอะค่ะ
ใครอยากเป็นน้องพี่ ตอนนี้หนูมีแม่ใหม่แล้ว พี่ไปซะ
นี่ เด็กคนนี้นี่
เธอคิดว่าฉันอยากจะเลี้ยงเธอมากเลยหรือไง เลี้ยงเธอนี่ไม่ต้องใช้เงินเลยเหรอ ฮะ เธอเรียนทุกวันนี้เธอไม่ต้องใช้เงินเลยเหรอ ฉันทำงานทุกวันนี้ฉันก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
น้องคะ ทำไมถึงไม่อยากอยู่กับพี่สาวล่ะคะ
หนูไม่อยากเป็นภาระของพี่สาว ถ้าพี่สาวไม่เลี้ยงหนู พี่สาวก็ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้
หนูเก็บเสื้อผ้าน้องเสร็จแล้วค่ะ พี่คะ หนูมีเรื่องจะรบกวน หนูอยากให้น้องหนูทานข้าวให้ตรงเวลา น้องหนูเป็นโรคกระเพาะ แล้วเวลาน้องหลับ ไม่ต้องห่มผ้าให้นะคะ พอดีว่าน้องหนูเขาเป็นคนขี้ร้อนนะคะ แล้วเวลาตื่นเช้า พี่ปลุกเขาใจเย็นๆนะคะ น้องหนูเขาเป็นคนขี้งอแง และยังมีอีกอย่าง
พอพอพอ วันๆฉันมีธุระตั้งเยอะแยะฉันจำไม่ได้หรอก งั้นเอางี้ ฉันจ้างเธอเดือนละ20,000เพื่อไปดูแลน้องขนมปัง ต่อไปไม่ต้องไปทำงานที่ไซต์งานก่อสร้างละ
คือ
คืออะไร เดี๋ยวเธอไม่เอา
ช่องกันเองครับตอนนี้ มายกถังสีครับ
<laughs>
นี่เธอ ปล่อยเด็กเด็ก